มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทดลองให้แล้วเปิดแอร์ ยี่สิบเจ็ด องศากับพัดลมจะประหยัดไฟ บิลรอบนี้มาแทบเป็นลม ชาวเน็ตบอกใช่เลย หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมาชิก TikTok รายหนึ่งนะคะ ได้ทดลองใช้ทฤษฎีเปิดแอร์ ยี่สิบเจ็ด องศา แล้วก็เปิดพัดลมด้วย จะช่วยประหยัดไฟครึ่งหนึ่ง ซึ่งเธอเองได้โพสต์คลิปบิลค่าไฟเดือนใหม่ หลังทดลองทฤษฎีดังกล่าวมา หนึ่ง เดือนค่ะ โดยระบุข้อความว่าทฤษฎีเปิดแอร์ ยี่สิบเจ็ด องศา แล้วเปิดพัดลม จะช่วยลดค่าไฟได้ครึ่งหนึ่งจริงไหม มาดูกัน ค่าไฟแพง ซึ่งในคลิปนะคะ เธอเองได้พูดถึงเรื่องนี้พร้อมกับดูบิลค่าไฟเดือนใหม่ โดยเธอบอกว่าบิลค่าไฟมาแล้ว ดูซิว่าเท่าไหร่ เดือนที่แล้ว ห้าพัน กว่าบาท ทฤษฎีเปิดแอร์ ยี่สิบเจ็ด องศา แล้วก็เปิดพัดลมด้วย เขาบอกว่าจะประหยัดไฟครึ่งหนึ่งโดยทั้ง สาม ห้อง ในบ้านทำเหมือนกันหมด จากปกติ ยี่สิบห้า องศา จากนั้นก็เริ่มแกะบิลค่าไฟดูถึงกับหัวเราะลั่นนะคะ กลับพบว่าบิลค่าไฟไม่ได้ลดลงนะคะ แถมเพิ่มมาอีก หนึ่งพัน บาท เป็น หกพัน กว่าบาทค่ะ เธอเองบอกว่าเดือนที่แล้วใช้ไป หนึ่งพัน หน่วย เดือนนี้เพิ่มมาเป็น หนึ่งพันสองร้อย หน่วย บอกเลยว่าอย่าหาทำไม่เวิร์ก ค่าไฟขึ้นตั้งพันหนึ่ง หลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากแถมไปในทิศทางเดียวกันด้วยค่ะ เพราะว่าค่าไฟขึ้นมาทุกคน บางคนทดลองจดมิเตอร์เทียบวันต่อวันพบว่าค่าไฟขึ้นเช่นกันนะคะ แต่ก็มีบางคนที่ใช้ได้ผล ผู้สื่อข่าวนะคะ รายงานว่าก่อนหน้านี้มีนักวิชาการ และคนดังๆ เช่นหมอแลบแพนด้า เคยทดลองทฤษฎีแล้วพบว่าได้ผลจริง แถมช่วยประหยัดไฟได้จริง คาดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศที่ร้อนจัดทำให้แอร์ทำงานหนักมากขึ้น หรืออาจจะทำอะไรไม่ถูกขั้นตอนก็ได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ